สวัสดีครับวันนี้เราก็มีความรู้ดีๆเกี่ยวกับเรื่องของลายมือมาคุยกันอีกแล้วนะครับ สำหรับในวันนี้เราจะมาดูมือของผู้หญิงอายุ เก้าสิบสี่ ปี ด้วยประเด็นนะครับความสงสัยว่า ส่วนไหนของมือที่มันบ่งบอกได้ไหมว่าทำไมคนคนนี้ถึงอายุยืน อ่าน่าสนใจไหมครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ สำหรับมือนี้นะครับ จะเห็นนะครับว่า ลักษณะของมือเนี่ยจะมีส่วนผสมระหว่างมือทรงกรวยกับรูปสี่เหลี่ยมนะครับผสมกันอยู่ โดย ในทางที่เด่นชัดนะจะเห็นได้ว่า ออกไปในทางสี่เหลี่ยมมากกว่านะครับ ซึ่งลักษณะมือของคนคนนี้ก็จะบ่งบอกได้ว่านะครับ เจ้าของมือเนี่ยจะเป็นคนที่มีความอดทน